บอกว่าคุณลุงมอบให้ อ้ายเสียมีแต่แมงหมี่แมงวันแมงวันแมงมี แมงมีแมงวัน นอนแล้วก็นอน จะพาไปดูอะไร ท่านจะได้ดูอะไรนี้ มาแล้ว เจ้าหน้าที่อยู่ มาแล้วผู้สาวเมืองพ้นผู้สาวขอนแก่นมาแล้ว ปลาซิวไปใส่ปลาซิวมา แล้วเราก็จะ หมก จึกกึงจึกกึง หากบอกกล้าใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อลา ไม่ต้องใส่อะไรเยอะใส่แต่น้ำปลาก็พอ สูตรพิเศษสำหรับ บัดเขาใหญ่มา บอกว่า อ้ายเสียหักแล้ว สูตรก่อนไม่ได้กินไม่แซ่บเหมือนตั้งสูตรนี้สูตรหมกหม้อ สูตรหมกใบตอง สร้อยทอง สดสด มันมัน ปลา ขาวพวกงอกเลยบัดนี้ ตามมากับมี่ หมกน้ำกันไปเลย ไปเลย ไปเลยวันนี้ไปบริจาคโลหิตไม่ได้เลือดมาแล้วสาวรัสเซีย This is สาวรัสเซีย อยากกินหมกปลาซิวไหมเฮ็ดหยัง โอ้ตาย หมกปลาซิว พวกผู้ช่วยพยาบาลกับมาบัดนี้มา เอาเขาคือบ่คุกก่อน เราคือไม่คุกก่อน อันนี้ตัวใหญ่โพด อ๋อพี่ลิ้นตัวนี้ไปได้ หมกปลาซิวพี่ ที่พี่อยากกินใส่ผักอีตูนั่นแหละ ใส่ผักอีตู่ส่วนนี้มันสิบ่หมุบมานี่ อันนี้มันก็จะพอดี ไปกับลูกชายหนุ่มต้า ผักอีตู่ ครับ เราก็ใส่นี่เลยแบบนี้ มาจะพาดูสาวรัสเซีย อยากจะดูใช่ไหม นี่เห็นไหม หมกปลาซิว เขาก็จะเอาผักพริกใส่ พริกใส่ พริกใส่ พริกใส่เยอะๆ เขาบ่ต้องใส่เกลือหรอก เขาจะใส่แต่น้ำปลาพวกนี้ วันนี้เราจะใส่แต่น้ำปลาก็พอ เต้นดองๆเลยบัดเห็นบ่ อย่าจื้อบัดนี้ ใส่ชูรสบ่จักหน่อย หรือบ่ใส่ เห็นไหม ก็จะน่ากินไปอีกแบบหนึ่ง ผักอีตู่ใส่ซะบัดนี้ ปลามัดสามันบ่มัก น้ำแน่ <laughs> อยู่ไกลแท้ คืออยู่ไกลแท้ละ กินก้อยงัวนั่นแหละดีแล้ว แม่ค้าขายก้อย ขายก้อย มา ใส่ชูรสจักหน่อยหนึ่งเนาะ แซบๆ โอ้ย หลายโพด ใส่หลายแซ่บหลายคือหวานตัวนี้ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่บ่แซ่บ นี่คือ ตึงตึงตึง ดอกพริก นี่เห็นไหม ขาวหมวกยวบ พริกใส่ได้หลาย กินมื้อเช้าแซบๆ ปาดหมกบักใหญ่ This is หมกบักใหญ่ นี่เห็นไหม เราก็จะได้หนึ่งหมก เรียบร้อย หมกปลาซิว